นี่ค่ะทุกคนพิซซ่า ทอดไก่ทอดค่ะทุกคน แล้วก็ตำแตงค่ะ แล้วก็ทอดมันแก้วฝรั่งนำค่ะ มันแก้วฝรั่ง ลูกชายสงสัยหิวค่ะ มาถามหาพิซซ่าล่ะ ตอนใดสิแล้วเพิ่นว่า ทำพิซซ่าให้กับลูกชายกับแฟน แฟนเพิ่นปวดหลังหลาย แล้วบ่อยากให้เพิ่นเฮ็ดกับข้าวเองค่ะ เลยเฮ็ดให้เพิ่น ปกติ Wilaiguy ก็บ่ค่อยเฮ็ดกับข้าวให้แฟนนะคะ เพิ่นปวดหลังแฮงหลาย ปวดหลังตั้งแต่อยู่เมืองไทยแล้วค่ะ บ่ทันเซาอยู่ ไปหาหมอ หมอก็บ่ว่าจั่งใด เอาไก่ใส่ไว้ก่อนแล้วก็ค่อยทอดอีก ทำไปก่อน สองสามชิ้น ทีนี้ก็รอค่ะ แล้วก็ทำพิซซ่า ทีนี้เราก็มาทำพิซซ่ากันค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่นี่เลยค่ะ ขี้คร้านเว้าเรื่องดราม่า ของดดราม่าเลยแล้วค่ะมื้อนี้ ที่จริงก็มีปัญหาอีกแหละ แต่ว่ามัน บางเทื่อเฮาเครียดแฮงๆเฮาก็บ่ทันอยากสิเว้าบ่ทันอยากสิคุยเนาะค่ะ แต่ก็อยากลงคลิปนะคะ เดี๋ยว เวลาที่ใจเย็นๆ จะมานั่งคุยกันอีกเนาะค่ะ เรื่องปัญหาชีวิตนี่แหละค่ะ ทุกคนมีปัญหากันทุกคนค่ะ ไม่ว่ามากหรือน้อย อันนี้เว้าให้ตัวเองมีกำลังใจเนาะ ให้กำลังใจตัวเองค่ะ ว่าไม่ใช่เราคนเดียวที่มีปัญหา แต่ก็ Wilaiguyแค่มานำเสนอเว้าสู่กันฟัง ร้อนเลยค่ะทุกคน โอ้ Hot. I know what you try to do. I taller than you.
No.
That what you're going to say?
From the camera.
Why? You sit with me like talk long time. Why you want to hide for?
The camera.
Huh?
Camera.
Yeah, I put camera when we sit on. When we sit talking and I put camera on and then we put on YouTube. Just like have conversation. นี่เห็นบ่ บ่ต้องแบบว่า กลมดีก็ทำได้นะคะ เฮาแค่ใส่ปรุงใส่อะไรที่เราชอบลงไป Hey, you will have dinner, darling. You will not eat my chicken.
I will.
แม่เฮ็ดอาหารเย็นอยู่เพิ่นก็กินนั่นกินนี่แหม อิ่มก่อนอาหารแม่เฮ็ดให้ซะล่ะ นี่ อันนี้ก็ใส่นี่ลงไปนะคะ ถุงมงถุงมือบ่ทันใจค่ะทุกคน เพราะว่าทำอาหารรีบเร่ง นี่แหละ ลูกไส้ก็หิวแล้วค่ะ นี่ค่ะหน้าตา เสร็จแล้วก็เอาไปใส่ เตาอบ 74 ทำอีกอันนึง นี่ เฮาก็ปิดไว้จังซี่นะคะ อย่าให้เพิ่นแห้ง ก่อนที่เราจะทำเสร็จอันนึงเราก็ปิดไว้ก่อน อันนี้สวยนะคะ นอนดึกแล้วตื่นเช้าง่วงนอนเลยค่ะ แล้วก็นี่ นี่ค่ะทุกคน พิซซ่า แล้วก็ไก่ทอด